ต้องล้างให้สะอาด
ล้างเด็ด
เด็ด
สะอาด
ล้าง
แล้วมันยังมีความร้อนอยู่ก็ลงไปปุ๊บก็เดี๋ยวก็มันก็หอม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ
จ้า
ป้าดวงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ ผม
เอาน้ำยานั่งใส่อีกถุงนะระวังนะระวังนะ
ผมมาหลาย ผมมาหลายรอบ ผมมาหลายรอบแหละ มาซื้อกับข้าวแล้วก็ ปรากฏว่า
ใส่อีกถุงนึงลูก
ขณะนี้ มีเมนูหนึ่งซึ่ง
ไม่ได้ห่อใส่ตองตอนนี้
ป้าดวง บอกว่าขายดีอันดับหนึ่ง ใช่ไหม
จ้ะ
ขายดีอันดับหนึ่งนะตอนนี้เนาะ ก็คือหมก หน่อไม้ แต่ป้าดวงไม่ใส่ใบตอง
ตอนนี้ตักขายเลยชุดละ50 บาท
อย่างนี้เขาเรียกหมกหม้อ
หมกว่า
หมกหม้อหมกหน่อไม้หมกหม้อนี่เริ่มต้นอะไรฮะเนี่ย
คั่ว เครื่องไงเครื่อง
เครื่องมีอะไรบ้างฮะเนี่ย
มี ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอม
อืม
เครื่องแกงอ่ะเครื่องแกงทุกอย่าง
แล้ว แล้วก็ปรุงหรือยังอันเนี้ย
ปรุงแล้วเรียบร้อย แล้วเครื่องปรุงเครื่องชูรสรสดีซีอิ๊วขาวนะ มันหอย
อืม
น้ำปลาเหมือนแกงทั่วไปแหละ
อ่า
เย่มาเอานี่ใส่แม่นะคะ แม่
ชูรสรสดีซีอิ๊วขาวน้ำปลา
เราทาย
แล้วรสชาติมันก็ต้องแบบ
ตามเลยต้องเครื่องคั่วเครื่องให้มันหอม
อืม
ไม่คั่ว หมูสามชั้นน่ะ ไม่หันหลังไม่หันหลังเอาไม่
ตอนนี้ที่ลูกค้าบอกติดใจบอกว่าที่นี่ให้หมูเยอะ
อ่า
ให้หมูเยอะ
หมูเยอะแล้วใส่เข้าไป
นี่
หมดเลย
คือสามชั้น
สามชั้น2 โลหน่อไม้3นี่
สามชั้น2 โลหน่อไม้3 โล
อ่า
นี่ฮะ
ต้องให้เด็กคั่วโชว์ก่อน ให้เด็กมาคนให้เด็กมาคนได้ไหม
อืม
อ่า
ผมเลยต้องมา ตามบอกป้าดวงบอกว่างั้นขอมาได้ไหมเพราะว่า ป้าดวงบอกเมนูเนี้ยขายดีอันดับหนึ่งทำทุกวันมีทุกวัน
ทำทุกวันเมนูประจำร้าน
มีทุกวัน เมนูประจำร้านเลยเพราะลูกค้าติดใจ อย่างผมว่าผมซื้อกินไป4-5 รอบแล้วเนี่ย เมื่อวานก็มาซื้อสองห่อ
หันหน้าเข้ามาซื้อทุกคน
ฮะ
หันหน้าเข้ามาซื้อทุกคน
ใช่ ใครเดินเข้ามาปุ๊บเห็นเมนูนี้ต้องสั่ง ก็หมู2 โลหน่อไม้3 โลเนี่ย
ค่ะ
โอ้ต่อวัน
สั่ง
หนึ่งหน่อไม้ อย่างนี้หน่อไม้ก็ ที่ตลาดเขาทำมาให้เราแล้วใช่ไหมฮะ
หน่อไม้ใบยะนางทำมาแล้ว
หน่อไม้ใบยะนางเขาทำมาแล้ว เราสั่ง
เขาต้มมาให้แต่เรามาปรุงเอง
เขาส่งมาให้ ฮะ
น่ากินไหม
หอมด้วยอ่ะ
FC ทั้งหลาย
เมื่อกี้ตอนยกขึ้นมาที่ว่ามีแต่พริกแกงเนี่ยยังไม่หอม ตอนนี้หอมเลย
แล้วมีอีกเมนูหนึ่งคือหนัง
เดี๋ยวจะทำ
แกงอ่อมหนังมีต้มหนังอยู่ต้มหนังแล้วใช่ไหมลูก
อีกเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูใหม่
อันนี้ก็ขายดี
อันนี้ก็ขายดี
ใส่หนังเยอะ
หนังวัว
หนังวัว3 โลขี้เหล็ก2 โล เน้นคุณภาพ
คั่วให้หอมอะเนาะให้หม
มาช่วยหอมู
สุกหอมดี
ได้เลย บักอื้อเด้อบักอื้อใส่แกง
จากที่ห่างหายร้านป้าดวงไปนาน
หายนะ
ก็ แต่ผมก็มาตลอดนั่นแหละ มาซื้อนู่นซื้อนี่ขับผ่านมาก็ทักทายกัน
ร้านป้าปรับปรุงใหม่แล้ว
มาวันนี้ปรับปรุงใหม่แล้วเพิ่มเมนูใหม่
หลังคาทำใหม่
<laughs> ชุดเครื่องคงเครื่องครัว ลูกค้าก็เพิ่มกว่าเดิมไหมทุกวันนี้ ทุกวันนี้เยอะ
เยอะลูกค้าเยอะ
ทุกวันนี้เยอะกว่าเดิมเนาะ
เยอะมากเลยล่ะลูกค้า
มี เมื่อวานมี FC เขาคอมเมนต์เข้ามา เขาบอกว่าเนี่ยเขาดูคลิปป้าดวง แต่ว่าตอนเนี้ยเขาอยู่เมืองนอก เขาบอกว่า จำได้แล้วเมื่อก่อนน่ะ ไม่รู้หรอกว่าชื่อร้านอะไร เดินผ่านมาต้องแวะซื้อทุกครั้ง เพราะว่าเป็นร้านอีสาน อาหารอีสานร้านเดียวที่ มีเมนูที่เหมือนอยู่บ้านเขาเลยอ่ะ ซึ่งในกรุงเทพไม่มี เขาก็เขียนมายาวเลย แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมาเมื่อไหร่น่าจะแวะมา
ขั้นตอนต่อไปหน่อไม้นะ เอาหน่อไม้เด็กๆเอาหน่อไม้มา
อันนี้หมูลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คั่วแล้วสุกแล้ว
คั่วแล้วสุกแล้ว
พร้อมเตรียมให้แม่ได้เด้อต้นหอมกับ ไอตู
นี่ครับ 3 โล
จ้า
ลงไป น้ำใบย่านางพร้อม
จ้า เตรียมมันคน
แล้วอย่างนี้ต้องปรุงอีกไหมหรือปรุงไปแล้ว
ไม่ได้ปรุงแล้วค่ะ
ปรุงตอนอยู่ในน้ำพริกนั่นแล้ว
จ้า
ปรุงอะไรมั่งนะป้าดวงใส่อะไรมั่งนะ
ชูรสรสดีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ปลา
ไม่ได้จำว่ากี่ช้อนโต๊ะกี่ช้อนชานะ
เออกะเพราะว่าเราปรุงทุกวันกะเอา
กะเอา
คือตวงในมือเราเลย
ฮะ
เพราะว่าปรุงทุกวัน
ฮะ ซึ่งมันก็จะลด
หมูสามหน่อไม้สองนี่จะใส่ปริมาณเท่าไหร่รู้แล้ว
ฮะ แต่ว่ารสชาติก็คือเหมือนอย่าง
ออกมาไม่ได้ชิมเป๊ะ
เป๊ะ มันก็จะเค็มนัวเป็นนัวเป็นเค็ม
เออ นัวๆแซ่บ
แซ่บๆ เราอธิบายไม่ได้ต้องมาซื้อกินเอง
ๆอืม
<laughs> ตามมาซื้อกินแล้วกันครับมีทุกวัน ร้านป้าดวงก็ไม่หยุดสักวันนะเปิดทุกวัน
ไม่มีวันหยุดนอกจากจะ คือ มีงานเป็นงานตายงานบวชงานอะไรค่อยได้หยุดหยุด
เออ กลับบ้านนอก
แบบจำเป็นนะ
กลับบ้านนอก บาดเจ็บยังไม่หยุดเลยนะเนี่ย
เออ
ป้าดวงนะน้ำมันลวก <laughs> โดนน้ำมันลวก
หยุดไม่ได้วันหนึ่งหลายตังค์
เลี้ยงลูกน้องเนี่ย
อืม
ลูกน้อง5-6 คน พอขายดีขึ้นน้องลูกน้องต้องเยอะขึ้นเอาลูกน้องแข็งแรงด้วยนะ
เออ
ลูกน้องเป็น
เอาไซส์เดียวกันเลย
ลูกน้องผู้ชายหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ต้องเอา 20ขึ้น อายุ ถ้า30ก็อ่อนเอา20กว่าลูกน้องกำลังทำ <laughs> กำลังทำกันใหญ่เลย
<laughs> เพราะต้องเอาลูกน้องแข็งแรง ทำงานไม่พูดอยู่นะไม่มาเห็นทำกันเงียบ <laughs> นี่ครับตอนนี้เราก็
มันเดือดแล้วเราจะใส่ข้าวคั่ว
ให้มันเดือด ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ ผักแมงลักต้นหอม ถ้ามีลูกโดดมีพริกเราก็ใส่
พริกกะเหรี่ยงไหม
พริกกะเหรี่ยงนะแต่มันหมด
เออ
นี่มันหมด
พริกกะเหรี่ยงหาซื้อยากนะ
คนไปจ่ายตลาดยังไม่มา หากินไหม
น่ากินหอม
อืม มันเดือด
นี้ภาษาอีสานเขาเรียกหมกหม้อเนาะ
จ้า
ไม่ได้ใส่ตอง เมื่อก่อนค่ะทำใส่ตองขายไม่ดี
เออ ขายมาดีแล้วลูกค้าก็ถามอันนี้เขาเดินเข้ามาเขารู้เลยคนที่เคยกินเขาจะรู้เลยว่า
แต่ ใช่
เอาอันนี้เอาหมกหน่อไม้
เหมือนผมอ่ะผมเดินมาว่าอันนี้หมกอะไรอันนี้หมกอะไรตอบกันอยู่นั่นน่ะ
เออนั่นแหละถาม <laughs> เวลายุ่งๆเราก็ไม่ค่อยได้ตอบเนาะ
มันแล้วหมกอะไร นี่หม้อนี้
แกงหน่อไม้ใบยะนาง
แกงหน่อไม้ใบยะนางนะฮะ ขณะนี้เพื่อนๆที่เคย ดู ป้าดวงเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้ มาใหม่เพราะมีเมนูที่เพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะ เนอะ
หาเยอะ
พวก ไก่ย่างก็ยังย่างอยู่ย่างถังอะเนาะ แล้วก็
ย่างเหมือนเดิม
เนื้อทอดหมูทอด
มีเหมือนเดิม
มีเหมือนเดิมป้าดวงก็บอกสูตรไปแล้วด้วย
อันนี้ยกลงหน่อยนะลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาใส่ใหม่
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
บวบกับ อันนั้นใส่ทีหลังลูกทำอยู่ คือต่อไป
เดี๋ยวจะแกงหนังใช่ไหมฮะ
จะแกงหนัง
แต่อันนี้จะเสร็จแล้ว
หม้ออะไรลูกกัน
อันนี้ก็ปล่อยเดือดปล่อยเดือดไปนะฮะ ยังไม่ใส่ข้าวคั่วเดี๋ยวขั้นตอน
บอนั่นกลัวยังอ่ะลูก
สุดท้ายใส่ข้าวคั่ว
แม่ยันมันใหม่แล้วยัง
เนี่ยผมอยู่นี่ตั้งแต่ตี 5นะฮะเนี่ยอันนี้ถือนับว่าเป็นเมนูแรกเนาะทำก่อนเพราะขายดี
ค่ะ จ้า
เพราะว่าลูกค้ามานี่ มาคนแรกก็สั่งอันนี้อันแรกเลยเนี่ย หน่อไม้ หมูหมกหน่อไม้หมกหม้อหมูสามชั้น ชิมก่อนเนาะ ว่าเข้าที่หรือยัง
หนังเอามาตุนใส่นี่เลยนะเดี๋ยวเวลาเฮ็ดยัง เฮ็ดเลย อร่อย อร่อยแล้ว
เข้าที่
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วลง ใส่ข้าวคั่ว ก็โรยพอให้มันดูเหนียวเหนียว
จ้า
เหนียวเหนียว อาหารอีสานนี่ขาดข้าวคั่วไม่ได้
เอาลงเลยลูก ดูนะ
นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย ใบอะไรบ้างคะเนี่ยต้นหอม
อืมต้นหอมผักแมงลัก
แมงลัก ต้นหอมกับแมงลักลง
ใบโหระพานี่บ่ทำไมบ่ เออนี่รางมาใส่อันนี้ จะเด็ดขึ้นไปอีก
จะใส่โหระพาด้วยเนาะ
จ้าหอมมาก
โอ้ยิ่งหอมยิ่งหอมใหญ่เลย
อ่า เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนี่มันเหนียวขึ้นแล้วเนี่ยข้าวคั่ว
อืมนะ
ทำงานแล้ว
ก็ต้องร้ายดอกลูกค่อยๆเอานี่ว่ามาลูก แซ่บค่ะ
แซ่บคัก
ใครเห็นก็น่ากินนะ ใส่
นี่แมงลัก เอ้ยโหระพา
อืม
โหระพาแมงลักลงไปแล้ว หอมสองอย่างเลย
อร่อยมากมีแต่สมุนไพรเยอะ เครื่องแกงต้องถึง ค่อยอร่อย
นี่แหละครับเมนูนี้แหละครับลูกค้าติดใจขายดีเป็นอันดับหนึ่ง
นะวันนี้จะได้ใช้กระทะทอดหมูเด็กๆทำเอานี่ประเทศลูกบานนี่เสร็จแล้วคนไทยแล้ว
เอาเลยครับไปเท <laughs> เสร็จแล้วเมนูแรก ที่เสร็จ ไปเทหน้าร้าน หมกหม้อหมกหม้อหน่อไม้
เอาไหนเรารีวิวหน่อย ไป
<laughs> หอมฟุ้งเลยครับเพื่อนๆ
รีวิววันนี้ให้เขาหน่อยนะ ร้าน นึ่งปลาเด็กๆ
เนี่ยบอกเพื่อนๆนะฮะ ผมซื้อไปเช้า แล้วผมมากิน เย็นของอีกวันหนึ่งอ่ะไม่เสียนะเข้าตู้เย็นไว้อ่ะ ของป้าดวง เนี่ยเมื่อวาน ซื้อตอนเช้า แล้วก็มา กินตอนเย็นของอีกวันหนึ่งอ่ะยังอยู่ได้แช่ตู้เย็นไว้อ่ะ
นั่นละตักไว้ออกมาลูก
เหมือนเดิมอร่อยเป๊ะเหมือนเดิมฮะ
ทำมันหล่นกับตักใส่ซ้ำหน่อย
เพราะป้าดวงแกทำสะอาด ให้หมูเยอะลูกค้าบอกว่าติดใจเพราะให้หมูเยอะ
ต้มตามใส่ต้มยำเลย
นี่ครับ ใส่2ถาดเลยยังไม่หมดนะยังมีอยู่ มีมาเติมได้อีกเพราะเป็นเมนูขายดีฮะ นี่ฮะป้าดวงลูกโดดลง
โดดเพิ่งมา
ลูกโดดลง ลูกโดดเพิ่งมาพ่อใหญ่เพิ่งมาพ่อใหญ่ไปตลาดเพิ่งมา <laughs> ลูกโดด
ลูกโดดก็สดต้องล้างให้สะอาด
ล้างเด็ด
เด็ด
สะอาด
ล้าง
แล้วมันยังมีความร้อนอยู่ก็ลงไปปุ๊บก็เดี๋ยวก็มันก็หอมฟุ้งขึ้นมาเลย นี่ฮะ
แม่แจ๊บของมันเลยไป ตะหลิวนึงไปใส่
ข้าวเหนียวอันลือชื่อ กี่รอบแล้วนึ่งกี่รอบแล้วพ่อหนุ่ม
สองรอบ
2 รอบแล้ว <laughs> เพิ่งนึ่งจะได้ร้อนๆ
เพิ่งนึ่ง
ป้าดวงให้เยอะ ป้าดวงตักเนี่ยฮะหมก1ถุง ป้าดว
เดี๋ยวพี่ไก่ข้าวเหนียวไก่ที่เป็นข้าวเหนียว5 บาท
งมองกล้องให้ผมทำหน้าปกหน่อย นี่ครับนี่ครับโอเค นี่
ลูกโดดด้วยนะ
ลูกโดดด้วย เมื่อวาน2ถุงไปแล้วนะวันนี้ก็ยังจะซื้ออีก แล้วป้าดวงทำเนี่ย ผมเก็บผมซื้อเช้าวันผมถือว่าซื้อเช้าวันนี้นะผมไม่กินเย็นพรุ่งนี้อ่ะอยู่ได้อ่ะผมใส่ตู้เย็นไว้อ่ะ แล้วรสชาติไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ ของป้าดวงเขาแน่นอนจริงๆ เพื่อนครับ เนี่ยพอสายหน่อยยังไม่ทัน8 โมงก็ลูกค้าลุมล้อมละขายดีมาก เดี๋ยว คนที่มาใหม่ก็ จะบอกว่าอยู่ตรงไหนเขาอยู่หลังตลาดพานนกนะเนี่ยที่เห็นมอเตอร์ไซค์เห็น น้องผู้หญิงเขากำลังเดินไปนะคือด้านหลังของตลาดพานนกเป็นที่จอดรถ ใครเอารถมาก็จอดแล้วเดินออกมาได้ มอเตอร์ไซค์ก็มาได้ หรือใครจะขับรถมาโทรสั่งป้าดวงไว้ตามเบอร์ที่ขึ้นเนี่ยแล้วก็ ไรทูมา สั่งไว้ใส่ถุงไว้ขับมาเนี่ยเข้าซอย ทางซอยวัดละครธรรมนะ เข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วก็นี่มาตรงนี้ แล้วก็ ป้าดวงก็ส่งให้จ่ายเงินนะเป็นแบบไดทูได้อะ นี่